แฟนYouTube ทุกท่านนะคะ พบกับส้มจี๊ดนะคะ กับผมทรงใหม่ค่ะ <laughs> อยากรู้ว่าถ้าตัวเองมีหน้าม้าจะเป็นยังไงก็เลยเอาผมข้างหลังอะ มาทำเป็นหน้าม้าไปได้ปะ <laughs> ไม่ได้ ตากล้องใส่หน้าบอกว่าไม่ได้ ขอวันหนึ่งขอวันหนึ่งโอเค วันนี้มีรถสองคันมาให้ดูค่ะนะคะ คันนี้คือ XLS นะคะ XLS แต่งชุดเหล็กรอบคันนะ คันนี้คือแต่งชุดงาน Outlander ค่ะ ด้านหน้านะคะ ใส่สกู๊ปข้างบนเป็นรูปม้านะคะ อักษร Ranger และตัวกระจังค่ะ เลือกเป็นกระจัง Ford FORD ตัวนี้เป็นกระจังหน้า Raptor เนาะก็เลือกสีตามชอบได้เลยนะคะ อยากจะแต่งแบบไหนอยากได้สีอะไรเฉดสีแบบไหนสั่งเราได้เลย ลูกค้านี่FC ทางภาคเหนือเลยนะคะคันนี้ใส่ครอบไฟเพิ่มเติมคิ้วล้อนะคะคันนี้ทำเป็นสีแดงด้วย แล้วก็เป็นทรงหมุดเงินค่ะ ล้อแม็กนะคะ คันนี้ใส่ขนาด 20 นิ้วค่ะ ยาง 33 ยางเป็นยางMT Mud Terrain นะคะ ดูออฟโรดดูลุยๆเนาะคันนี้จัดทรงยกสูงด้วยนะคะ ยกหน้าและหลังค่ะ 3 นิ้วเลยนะคะ เปลี่ยนโช้ค Profender ค่ะ OEM ไม่ Profender 2.0 ค่ะ เป็นตัวกระบอก sub tank นะคะ แยกปรับระดับได้นะคันนี้ 8 ระดับเลยนะคะ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงและปีกนกปรับองศาด้วย เพราะว่าเราแต่งหล่อแล้วเนี่ย มันก็จะต้องขับดีด้วยนะคะทุกคน เสริมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องด้วยนะคะ ตัวรถเป็น XLS ค่ะ ราคาตัวรถไม่รวมแต่งอยู่ที่ 919,000 บาท คันนี้หล่อมาก ๆ เลย ดูสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถของเขา ลูกค้าสั่ง request เองเลยนะคะ อยากได้ลวดลายแบบนี้ ด้านข้างตัวรถค่ะ ติดบันไดข้างของงาน Hamer ราวหลังคาด้านบนและบาร์ด้านหลังใส่งาน Outlander ค่ะ อ๋อ บันไดข้างล่างข้างๆ ใส่ Hamer เนาะ ข้างหลังเอานะ เออ คนละงาน กระบะ liner เราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ Outlander เขาจะมีไฟ LED ด้านบนด้วยนะคะ มีไฟเบรกด้วยถ้าเวลาลูกค้าเบรกนะ และไฟท้ายนะคะ คันนี้เขาแต่งเป็นโคมไฟท้าย LED ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวครอบไฟนะคะ ตัวนี้เวลาเปิดไฟก็จะเป็นไฟแดงๆ สวยเลยนะคะ ครอบฝาท้าย FORD Ford ค่ะ มีกล้องด้านหลังอยู่ตรงนี้นะ นั่นใต้โลโก้อักษร Ranger นะคะ ติดให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นสมจิตอยู่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะ เป็นโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ใส่กันชนท้ายเป็นงานของ Outlander อีกเช่นกันค่ะ คือง่ายๆว่าคันนี้คือส่วนใหญ่จะเป็นงาน Outlander นะคะ ก็เป็นชุดเหล็กที่ดูแข็งแรงนะ เหมาะกับลูกค้าที่เอาไปใช้นะคะ อยากได้รถที่แบบแข็งแรงดุดันนะคะ ขอดูก่อนว่าเขาใส่กุญแจไว้ในรถหรือเปล่า คันนี้รถล็อกต้องขออภัย <laughs> เดี๋ยวส้มจะมีอีกคันหนึ่งให้ดูนะคะ คันนี้รถจัดทรงยกสูงไป 3 นิ้วนะคะ ดูตัวรถกัน ความสูงของด้านข้างค่ะ ส้มสูงเท่ากับหูกระจกของรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้ยกสูงไป 3 นิ้วนะคะ ตัวรถเดิมๆเนี่ยจะสูงประมาณ1.8 เมตรเนาะ1.8 เมตรถูกปะ1.8 เมตรแล้วก็กว้าง1.9 เมตรแล้วก็ยาว5เมตร3นะคะ อีกคันหนึ่งนะ อันนี้คือแบบคือดูหล่ออะดูไปทางแนวแบบสไตล์ Raptor นะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนอยากได้รถนะคะ เป็นรุ่น XLS เหมือนกัน XLS เหมือนกันนะคะ เพราะว่าผมหน้า
คนดู 21
21 เพราะหน้าม้าหนูนี่แหละ <laughs> นะคะกระจังหน้านะคะคันนี้ใส่กระจังหน้า Raptor นะคะ เป็นสีดำนะคะ อันนี้คือแต่งเขาเรียกว่าแต่งสไตล์ Raptor นะ แล้วก็ใส่คิ้วล้อ Raptor ด้วย บางพี่ๆบางคนมองอาจจะคิดว่าเฮ้ย Raptor หรือเปล่าคันนี้ใช่ไหมแต่ว่าคันนี้ไม่ใช่ คันนี้เป็นรุ่น XLS นะ พี่ไม่ต้องจ่าย1.7 ล้านไม่ต้องจ่าย1.9 ล้านพี่ได้ชุดแต่งแบบหน้าตาหล่อแบบ Raptor เลย
เขาเข้ามาดูแล้วก็ถามว่าคืออะไรแสดงว่าภาพไม่ชัด เราบอกเขา
อ๋อ
ว่า ภาพไม่ชัดค่ะเดี๋ยวอีกสักประมาณสัก3 วันเหรอถึง3 วันไหม
ไม่เขาบอกว่าสักไลฟ์เราจะไลฟ์ไปสักพักหนึ่งแล้วภาพมันจะชัดค่ะ ไลฟ์ไปสักแป๊บหนึ่งภาพจะชัดแล้วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคนดูด้วย นะคะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นแบบไลฟ์สดนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้เขาบอกว่าประมาณ 3-4 วันเนี่ยภาพมันก็จะชัดขึ้นนะ แต่ว่าพี่ๆเขาอยากดูตอนนี้ไง <laughs> นะคะ ไม่แน่ใจว่าภาพเสียงสัญญาณเป็นยังไงบ้าง ถ้าเสียงไม่ชัดต้องขออภัยนะบางทีมันเป็นอินเทอร์เน็ต ของผู้รับและผู้ส่งด้วยนะคะคันนี้นะคะ ตอนนี้ส้มจี๊ดอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดเนาะไลฟ์สดนะคะ พาชมดูรถแต่งฟอร์ดค่ะ คันนี้แต่งสไตล์ Raptor นะ ใส่กระจังหน้าแล้วก็คิ้วล้อทรง Raptor ค่ะ แต่งออฟโรดสไตล์อเมริกันค่ะ คันนี้ใส่ล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว ออฟเซ็ตลบ20 ค่ะ แม็กเนี่ยเป็นก้านตัว Y ค่ะนะคะ แล้วก็มีสีเงินตัดด้วยนะ มีเม็ด milling ของแบบขอบขอบแม็กด้วยดูสวยมากๆเลยพี่ๆนะคะทำให้ดูตัวล้อมันดูเด่นดูแพงนะคะ แล้วส่วนยางเนี่ยก็ใส่เป็นยาง 33 ยางแบบออฟโรดเหมือนกัน คล้ายๆคันเมื่อกี้แหละนะ พอแต่งออกมาแล้วแบบ คือไม่ได้เยอะเลยนะคันนี้ใส่แค่กระจังแล้วก็คิ้วแม็กยางแค่นี้เอง แล้วก็เสริมความสูงด้วยนะคะจัดทรงยกสูงไปนะคะคันนี้ 2 นิ้ว คันเมื่อกี้ 3 นิ้วนะคะ เป็นยังไงบ้างสวยไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะรถที่เรากำลังเตรียมส่งมอบลูกค้านั่นเองค่ะนะคะ รถยนต์ฟอร์ดรับประกัน 5 ปี 150,000 กิโลค่ะ เดี๋ยวพาไปโฉบข้างในนิดนึงนะ แต่จะขออนุญาตใช้เสียงเบานะคะ พี่ๆ เพราะว่าข้างในอ่ะเขากำลังทำการถ่ายคลิปอยู่พาดูเบื้องหลังนะคะของที่เซลล์ฟอร์ดพระนครเกษตรเนาะมิน
แล้วผมยศ
อะไรนะ
แล้วผมยศ
ตากล้องไม่ไหวแล้ว <laughs> ตากล้องไม่ทนแล้วกับหน้าม้าหนู <laughs> ตากล้องบอกขัดใจมาก <laughs> ขำตากล้อง ขัดใจ ก็แค่อยากมีหน้าม้า
ไม่มีอะไรกินเลยวันนี้
น้องหมา
อุ้ยใส่เสื้อสีโทนเดียวกันเลยอ่ะ
อ้าว อันนั้นผิวหนังเขาเนาะ นี่แก๊งยูทูบเบอร์นะคะ ในกลุ่มนี้มีใครเคยเห็นหน้าคนไหนบ้าง นี่แก๊งยูทูบเบอร์นะคะ แม็กคา168นะคะ คุณละลื่น
อยากได้ชุดเนี้ย
เอาอีกแล้ว อยากได้ทุกชุดของฉันเลย แม็กคา168นะคะ แล้วก็คนนั่งข้างหลังนี่
ในช่วงนี้ขนขาไม่มีด้วยอะไรเงี้ย
ขนขาไม่มีด้วย
ใส่ชุดนี้นะบอกเลย
<laughs> อันนี้คุณละลื่นนะคะ
แล้วลื่นอะไรนามสกุลด้วย
เนี่ย ก่อนแข่งต้องแว็ก
อะไรนะ
แว็กจากขน
นึกว่าเราลื่นรถแห่
ละลื่นฟอร์ดดีไซน์
แล้วลื่นโชคเน่า รถโชคเน่า
<laughs> นะแล้วก็อันนี้ คุณปุ้ยช่ายคุณปุ้ยช่ายนะคุณปุ้ยช่ายนะ แล้วก็นี้เชฟอาร์ตอาร์ตอินไซต์แล้วก็น้องแอนแอนนาเบลนะนี่แก๊ง YouTube นะแก๊ง YouTube นะคะพี่ๆเคยจะเจอท่านไหนกันบ้างหรือเปล่านะคะ มาดูรถนะคะ วันนี้เรามีทำรีวิว2คันนี้พามาดูเบื้องหลังกันนะ เวลารถหล่อรถเราแต่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำคลิปมาทำรีวิวให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันอย่างคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจัดทรงสุลต่านนะคะ ทรงเศรษฐีดูไบนะที่เขาเรียกกันนะคะคันนี้คือทำการโหลดเตี้ยลงไป 2 นิ้ว ตัวรถนะคะ คือแต่งออกมาแล้วนึกว่ารถแพลทินัมรุ่นท็อปอะคันนี้เนาะคันนี้นะคะเป็นรถรุ่นสปอร์ตขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาตัวรถไม่รวมแต่งอยู่ที่ 1,580,000 บาทค่ะพี่ๆ ข้างหน้าใส่กระจังเลนดอนนะ แล้วก็สเกิร์ตวิกเตอร์นะและโคมไฟหน้านะคะ แล้วก็คิ้วล้อใส่ เพิ่มเติมนะคะ คันนี้มีเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางด้วยครบเซตนะคะ ทุกอย่างทำครบจบที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เลยนะคะ โช้คเราก็เปลี่ยนเป็นโช้ค Profender ค่ะ เป็นโช้คที่ได้รับความนิยมนะสำหรับโช้คตัวนี้ก็คือถ้าเอเวอเรสต์นี่คือเป็นเบอร์หนึ่งนะตอนนี้ถ้าใครจะโหลดเตี้ยหรือจะยกสูงนะคะ ก็จะใส่งานเป็นของ Profender เป็นหลักเลยร้อยละประมาณ 80-90% ก็คือจะใส่เป็นโช้ค Profender ทั้งนั้นเลยนะคะ จานเบรกเปลี่ยนใหม่ลูกค้าอยากได้เบรกที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เบรกอยู่มั่นใจมากขึ้นค่ะ ทรงสวยไหมพี่ๆนะคะคันนี้นะจัดทรงโหลดเตี้ยกันไปนะคะ โหลดเตี้ยเห็นไหมดู fitting ประมาณคืบเดียวเอง เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ จานเบรกครบหมดนะคะ ด้านข้างตัวรถนะเนี่ย step รถคือมันจะดูแบบเตี้ยลงเนาะทรงมันดูสวยนะ พี่ลองถ่ายมุม 45 ให้ดูหน่อย อย่างสวยทุกคนรถเขาบอกว่าสวยที่สุดเราจะต้องถ่ายมุมประมาณ 45 องศาสวยไหมคะ สวยเพราะว่ามีส้มยืนอยู่ในรูปนะคะ <laughs> อยู่ในคลิปตากล้องหัวเราะ <laughs> นะคะคันนี้มีกล้อง 360 องศารอบคันนะ แล้วก็มี blind spot ให้ด้วย เวลามีรถเตือนในมุมอับสายตาเขาก็จะเตือนเขาเรียกว่ามีรถมาในมุมอับสายตานะนี่ฝั่งนี้เขาจะมีไฟกระพริบเตือนนะคะ เป็นไฟสีส้มตรงนี้นะคะ กระพริบกระพริบนะคะ พี่ก็จะเพิ่งเปลี่ยนเลนเท่านั้นเองนะอ่ะดูภายในกันนิดนึง พี่ต้องแผ่นช้าๆหน่อยนะ ติด scuff plate บันไดนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านในหรูหรามากพี่ๆนะคะ เป็นรถที่ขับดีแล้วก็ขายดีมากนะ รุ่นนี้สปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจคุ้มค่าคุ้มราคามาก เพราะว่าตัวรถเนี่ยได้ทั้งเบาะไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า push start แล้วก็หน้าจอก็อัปเกรดแล้วใหญ่ขึ้นนะคะ 12.4 นิ้วแท่นชาร์จไฟไร้สายก็มาครบเลยนะคะ รถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ด้านหน้านั่งได้ 2 คนนะคะ แถวที่ 2 ตรงนี้นะคะ นั่งไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าของเต็มรถเลย ปกตินั่งได้นะคะ 3 ท่านนะคะ แล้วก็แถวที่ 3 นะคะ จะนั่งได้ 2 คนนะคะ ด้านท้ายคันนี้แต่งไฟท้ายใหม่นะ ไม่ใช่แต่งไฟท้ายใหม่สิ คันนี้นะ เพราะว่าบางทีภาพอาจจะเบลอ แพนช้าๆ แพนแบบซ้ายไปขวาทั้งอันหรือเต็มโคม เนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเรา wrap โคมนะคะ เป็นสีดำนะ มันก็เลยแบบดูสวยมากเนี่ย ตอนไฟดับแล้วเห็นปะมันเป็นดำทั้งอันเลย พอเวลาเราเบรกเนาะ มันก็จะขึ้นเป็นไฟสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ สเกิร์ตด้านท้ายก็ใส่เป็นงานวิกเตอร์นะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีการแต่งนะคะ ท่อไอเสียเพิ่มด้วยนะ สุลต่านแบบเต็มสูตรเลยนะ ใส่ทั้งเบรกทั้งโช้คนะคะ เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ แล้วก็แต่งท่อไอเสียเป็นท่อสูตร ท่อ HKS ด้วยปลาย Kevlar คาร์บอนแบบนี้ค่ะ สวยนะคะ เสียงก็จะนุ่มจะเพราะขึ้นนั่นเองค่ะ กับรถเอเวอเรสต์นะคะ เป็นรถที่ลูกค้าให้ความนิยมนะคะ เลือกซื้อเลือกใช้กันเยอะมาก มีคันหนึ่งด้านหลัง เอเวอเรสต์ไม่ใช่เอเวอเรสต์ <laughs> Ranger Stormtrak ค่ะคันนี้นะ เป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ แล้วก็แต่งแบบสไตล์เขาเรียกว่าพรีเมียมนะคะ ใส่กระจังหน้า FORD Ford สีดำเงา อย่างสวยเลยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะคะ ใส่ชุดวายค่ะ ครอบกันชนด้านหน้าเข้าไปค่ะ แล้วก็ใส่คิ้วล้อนะคะ เพิ่มเติมตัวนี้คือคิ้วล้อเนี่ย ถ้าใครแบบอยากจะใส่ล้อแม็กที่แบบมันล้นมันใหญ่อะไรเงี้ยเนาะ แนะนำเลยค่ะ ชุดวายคิ้วล้อใหญ่ตัวนี้นะคะ มันจะคุมพวกล้อแม็กและยางได้ดีนะคะ ตัวนี้ใส่ล้อแม็กเป็นเวกก้านตัว Y แบบนี้นะคะ ยางโตโยโอเพ่นคันที่ 275 55 R20 นะคะ ตัวรถช่วงล่างก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ช่วงล่างเดิมโช้คอัพ monotube ดิสเบรก4ล้อ มีราวหลังคาด้านบน ปรับคันขวางได้ข้างหลังสไลด์ได้นะคะ คิ้วล้อติดทั้งหมด 4 คิ้วล้อเลย ไฟท้ายเป็น blind spot อยู่แล้วนะคะ มีระบบช่วยเตือนนะคะ ลดมุมอับสายตาด้วย กันชนท้ายมาพร้อมเลยนะคะ เซ็นเซอร์ ติดข้อฝาท้ายเพิ่มอักษรเรนเจอร์ แล้วก็กล้องถอยหลังนะคะ มือเปิดอยู่ด้านบนนะคะ มีล็อกฝาท้ายด้วยนะคันนี้นะ ท้ายตัวรถนี่ กระบะกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนอยากจะได้รถไปใช้งานนะคะ ขนของขนผักนะคะ ใส่ไม้พาเลทไซส์มาตรฐานจัดไปเลยค่ะ รถฟอร์ดนะ กระบะท้ายลึกมาก มีไฟส่องท้ายกระบะด้วยนะ และตัวนี้ค่ะมีปลั๊กชาร์จไฟด้วย ส่วนตัวนี้ ถ้ารถที่ผลิตล็อตหลังจะตัดตัว 12 โวลต์ออก ฝาท้ายผ่อนแรงค่ะ ปิดฝาท้ายด้วยมือเดียวได้ แล้วก็ตรงนี้จะมีตัวล็อกแคมป์นะคะ หนีบไม้เลื่อยงาน ไม้หลังรถได้เลย มีใครสายดื่มไหมมีใครสายดื่มไหม ไม่ต้องไปพกแล้วนะที่เปิดขวดนี่พี่ ตรงนี้ค่ะ เปิดขวดได้เลย เปิดฝาขวดได้เลยนะคะ เปิดท้ายกระบะลงมานะคะ ตรงสลิงตรงนี้ก็รับน้ำหนักได้เยอะเลยนะ ฝาท้าย เปิดขวดท้ายกระบะได้เลย ฝาท้ายนี่รองรับน้ำหนักได้500โลเลยนะคะ เป็นไงบ้าง รถสวยไหม สวยมากเลยใช่ไหมทุกคน สนใจอยากได้รถนะคะ แต่งหล่อๆเท่ๆนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนมาออกรถที่ฟอร์ดเกษตรนะคะ โชว์รูมเราเป็นโชว์รูม
ออกกับใคร
ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ออกรถก็ต้องออกกับส้มจี๊ดสิจะไปออกกับใคร ใช่ไหมก็ดูคลิปส้มจี๊ดอยู่เนาะ
จะถ่ายใช่ไหม
<laughs> ไป เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ก็จะมีระบบช่วยขับ ช่วยเบรก ช่วยจอดมาให้ด้วยนะ ใครสนใจอยากจะได้ระบบช่วยถอย จอดบอกเลยว่าต้องรีบออกนะพี่ๆ เพราะว่ามันจะมีรถแค่ในสต็อกเท่านั้น เพราะหลังจากล็อตที่เขาผลิตล็อตหลังอะค่ะเขาจะตัดสเปคฟังก์ชันช่วยไอตัวระบบช่วยถอยจอดออกอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ๆบางคนก็บอกไม่เป็นไรหรอกนะคะฉันถอยเองฉันจอดเองฉันมั่นใจกว่านะคะก็แล้วแต่ความชอบเนาะแต่ว่าแน่นอนราคาณตอนนี้นะคะ ปีนี้ยังไม่ปรับเพิ่มนะ ตัดสเปคแต่ไม่ปรับราคาเพิ่ม ปีหน้าไม่รู้นะ ใครออกมกรานะคะทันกุมภาอะไรเงี้ย ก็รอฟังอีกทีโดยธรรมชาติเขาปรับราคาขึ้นนะก็รอดูแล้วกัน ถ้าใครสนใจอยากได้รถใช้ออกรถก่อนปีใหม่นะพี่เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ ส่งฟรีถึงบ้านก็โทรหาส้มจี๊ดได้เลย 0922599346 ส้มจี๊ดฟอร์ดพระทรเกษตรนวมินทร์ฟังทันไหมเบอร์ <laughs> ถ้าฟังไม่ทันนะคะ ช่องติดต่อช่องทางการติดต่อส้มจี๊ดอยู่หน้าโปรไฟล์หรือพี่เข้าไปดูคลิปนะคะ ที่ส้มลงก็ได้ มีคลิปเปรียบเทียบนะคะ compare รถแต่ละรุ่นด้วยนะคะ มี Wildtrak Stormtrak บางคนก็ ไม่รู้ว่าจะออกรุ่นไหนดี อย่างรุ่นสปอร์ตก็มีเปรียบเทียบให้สำหรับตัวสปอร์ตธรรมดากับสปอร์ตเพิ่มแพ็ค
เธอมันกัดเธออะไม่ทราบว่าใช้กล้องรุ่นอะไรครับภาพคมชัดมาก
จริงเหรอ
แสดงว่าภาพไม่ชัดไง
อ๋อ ขอโทษนะคะพี่ๆ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อยากมีคุณเป็นคุณพ่อคุณอยากมีคุณพ่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทำเกี่ยวกับการสื่อสารน่ะ จะแบบว่าขอสัญญาณช่องตัวเองมาคนเดียวเลยทำได้ไหม
คือมันไม่ชัดคือในกล้องเราอะมันชัด
อ๋อกล้องเรามันชัดโอเค แต่กล้องเพื่อนไม่ชัด
คือใน
กล้องเพื่อนก็ไม่ชัด
จริงมันไม่ชัด
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะนี่เชฟอาร์ตนะคะ สายอาร์ตอินไซต์แล้วก็เดินดูรองเท้าตบแป๊ดตบแป๊ดแป๊ดแป๊ดนะ
แต่มันไม่ชัด
ไม่ชัดใช่ไหมคะ ของพี่ไม่ชัดเหรอ
ไม่พี่ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
อ๋อโอเค ต้องขออภัยจริงๆ พี่ๆนะคะ ถ้าดูชัดๆก็ดูเป็นคลิปก็ได้เนาะที่ส้มลงน่าจะชัดกว่านะคะ เพราะว่าโหลดผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็ถ่ายเป็นพวก
อันนี้ก็ F24 แล้วนะ บอก
ถ่ายเป็น 4K อันนี้ถ่าย ถ่ายเขาเรียกว่า ถ่ายไลฟ์สดจาก S24 เลยนะพี่ มันได้แค่นี้จริงๆ หนูต้องซื้อเท่าไหร่ S48 หรือเปล่า เอามา2เครื่อง 24 คูณ 2 ก็ได้ 48 มันอาจจะชัดขึ้นไหม อันนี้ตลกโจ๊กๆนะ
แต่ไม่ค่อยตอบอะไรสัตว์ เหี้ยก็ตอบไอ้เหี้ย ไม่ตอบ ไอ้สัตว์
อันนี้หัวหน้าค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากได้ชุดนี้ไปใส่ เคยเห็นเขาแหละเนาะใช่ไหม
เดี๋ยวจะใส่
อะไรนะ
เดี๋ยวจะไปใส่
จะแตกไหมชุดอะกระโปรงก็ยัดไม่ได้ทุกคน อยากเห็นคอนเทนต์เข้าไปดูได้นะ คุณแม็กคา168 วันนี้ส้มจี๊ดขออนุญาตลาไปก่อนนะคะทุกคน เป็นคนบ้านๆ เป็นคนพื้นๆค่ะนั่งพื้นได้นะกินข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยข้างทางได้
พี่ไปลองหมู วันนี้ไปร้องเพลง
คุยง่ายๆกับพี่นะ
ไปยก
อยากได้รถ
ผมจะได้ทำเยอะนะ
นะออกรถกับส้มจี๊ดก็โทรมาได้นะคะ
ผมจะได้ทำเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะพี่ๆทุกคนค่ะ
เพราะว่าคนขายไหนก็ได้
วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เป็นคนจีนทำแม่งเลย